องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ คุณแม่ชม้อยวรามิตรที่มีความรักความผูกพัน กับครอบครัวของทางด้านเจ้าบ่าว ท่านพลตำรวจตรีกวีสุภานันท์และภรรยาครับ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ก็ได้กรุณาให้เกียรติในวันนี้อย่างสูงยิ่งครับ นอกจากนั้นนะครับ ท่าน สุรชัยอุทัยวัฒนานนท์ ผู้อำนวยการขนส่งจังหวัดขอนแก่น ท่านฉิมวรปัญญาสถิต จากภูเวียง ท่าน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นท่านวิภาก็ได้กรุณาให้เกียรติเช่นเดียวกัน ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ท่านสุชายศรีสุรพล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดขอนแก่นเขตสี่ ท่านผู้อำนวยการสมชัยชาวพานิช อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี คณะเพื่อนกกสรุ่นเก้า
สว่างประโคมแล้วเสียงระฆัง ก่อนตะเลงผู้วิวา ลอยด้วยไม้ สว่างประพรมเท้าเสียนละ ก็เลยมีผู้วิภา น้อยด้วยมาลา มองหังสารสร้างวังสวา ขอบคุณค่ะ
เป็นบุตรของ คุณสมพงษ์วัยวุฒิพงษ์และคุณยุพาวัยวุฒิพงษ์ที่ได้ขับกล่อมเสียงเพลงอันไพเราะมอบเป็นของขวัญให้กับลูกทั้งสองจบลงไปแล้วนะครับ ซึ่งคุณพ่อของเจ้าสาวนั้นก็ดำรงตำแหน่งเลขานุการของท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ซึ่งในวันนี้นั้นนะครับท่านกรุณา
กล่าว นานได้หมด ผมเอง มีความตื้นตันยินดีเป็นอย่างยิ่งแทนท่านคุณแม่ชม้อยวรามิตรนะฮะซึ่งท่านเป็นผู้ใหญ่อีกฝ่ายหนึ่งของ พ่อเจ้าบ่าว คือของพี่สมพงษ์ในฐานะที่พี่สมพงษ์เป็นเลขานุการ ต้องให้อภัยซึ่งกันและกัน การให้อภัยนั้นคือความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั่นเอง ขอฝากไว้ ทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวทั้งข้อคิดสามประการ หากสามประการนี้คงอยู่ตลอดไปชีวิตของทั้งคู่ก็จะยาวนาน ก็จะทำให้ ผู้ปกครองของทั้งสองฝ่ายมีความสุขในที่สุด ในโอกาสนี้ในฐานะที่กระผมได้รับมอบจากท่านทั้งหลายมากล่าวกระผมก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในจังหวัดกาฬสินธุ์อันมี หลวงพ่อองค์ดำพระธาตุยาคูเป็นอาทิ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดขอนแก่นอันมีพระธาตุขามแก่นเป็นอาทิได้โปรดประทานพรให้คู่บ่าวสาวจงประสบแต่ความสุขตลอดชีวิตสมรสสร้างชื่อเสียงให้กับวงตระกูล
ให้มารักและรู้ใจกัน ตั้งแต่เจอเรานั้นคุ้นเคย เหมือนรู้จักมาแล้วเนิ่นนาน ถ้าจะบอกเหตุผล เรื่องเธอกับฉัน ก็ไม่เห็นจะมีข้อไหน บางครั้ง ฉันคิดเอง ว่าฟ้าสร้างเรามาอย่างตั้งใจ ถ้าเราต่างไม่หัน มามอง พลาดทุกอย่างเพียงเสี้ยวนาที ถ้าไม่ถูกขีดไว้ ให้เป็นอย่างนี้ เราจะหันมาเจอกัน ได้ไหม บางครั้ง
ที่ได้กรุณา ให้ผมพีรเพชรศิริกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาฬสินธุ์ มากล่าวอวยพรให้กับคู่บ่าวสาว ในนามของพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ และพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดขอนแก่น ซึ่งมี ท่านสสสุชายศรีสุรพล ขวัญใจของพี่น้อง ชาวจังหวัดขอนแก่นเป็นตัวแทนมาในวันนี้ ผมใคร่ขออนุญาตต่อที่ชุมนุมอันเป็นมหามงคลแห่งนี้ นำเรียนต่อเจ้าบ่าวและเจ้าสาว และท่านผู้มีเกียรติ ครอบครัวของเจ้าบ่าวนั้น คือท่านสมพงษ์ วัยวุฒิพงศ์พร้อมกับคุณนายของท่าน คือคุณพี่ ที่ผมให้ความเคารพ ให้ความรัก ให้ความนับถือมา ตั้งแต่ ผมจำความได้ เราอยู่ที่สมเด็จด้วยกัน ผมเรียกท่านว่าอาเฮีย คุณป้าตลอดมา เจ้าบ่าว เป็นคนหนุ่มที่ขยันขันแข็ง ตั้งใจ ประกอบสัมมาชีพประกอบธุรกิจ เป็นบุตรหัวแก้วหัวแหวน เป็นยอดปิยบุตร ของครอบครัว ส่วนเจ้าสาวนั้น ฟังจากท่าน อดีตผู้ว่าราชการรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นทราบว่า ไม่ใช่ธรรมดา เป็นลูกสาวของ ท่านอดีตกำนันแหนบทองคำ คนที่จะได้แหนบทองคำนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ใช่เรื่องธรรมดา